เว้
อ่าสวัสดีครับผมก้องวังทิพย์
ย เว้ย ครัววังทิพย์เหรอ
ครัววังทิพย์ครับผมอ่าก็สวัสดีทุกคนนะเพื่อนๆ
เออ ครับ
ก็สวัสดีครัววังทิพย์ด้วยนะครับนี่กลับมาแล้วครับที่ห่างหายไปนาน
กลับมาแล้ว ขอบคุณที่ยังไม่ลืมพวกเรา
เขา เขาไม่ได้ห่างหายหรอกเราอะห่างหายไปเองช่วงหนึ่งแล้วเราก็กลับมาเขาก็กลับมาสนับสนุนเราเหมือนเดิมก็ขอบพระคุณครัววังทิพย์มากนะครับผม
เออ อ่า สนับสนุน ครับ แน่
อ่าวันนี้เราจะมาทำอะไรดีคริสต์มาส
อ่า
อ่าก็แป้งอะนะครัววังทิพย์มันก็ต้องทอดอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ ใช่
อ่าวันนี้เราจะทอดไก่
อ่า
ไปแจกเด็กๆอ่าแต่เราไม่ทอดแบบธรรมดา
ครับผม อ่า
นี่เราจะใช้แป้งครัววังทิพย์
รถอะไรรถอะไร
นี่รสนี่เลยครับรสเคนตักกี้
นี่
นี่ผู้พันเลยนะ
แบบผู้พันเลยนะเออ
อ่าแล้วเราทอดเสร็จไม่พอ
ครับ
นี่เรายังมีผงเอามาคลุกกับไก่ให้เป็นรสเพิ่มรสชาติไง
ครับผม นี่
มันมีหลายรสชาตินะมีชีสมีปาปริก้ามีบาร์บีคิวมีวิงแซ่บ
อ่า
อ่าก็เนี่ยดูเลยเพื่อนแค่ทอดไก่มาก็ใช้ผง
อ่า
เราอยากชอบรสอะไรก็รสนั้นเลย
ครับผม
อ่าอ่าวันนี้ชีสแล้วกัน
อ่า
ให้เด็กๆเด็กๆน่าจะชอบชีส
วันนี้มีคนเอาไปแจก
อ่าเราไม่ได้แจกแบบธรรมดา
ครับผม
เราไม่ได้แจกเองแต่เราจะทอดแล้วมีคนไปแจกอ่า
เฮ้ยเรามีแบบนักแจกมืออาชีพมาเลย
อ่า
เดี๋ยวรอเขามาก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวรอเขามาก่อนเขายังไม่ตื่น
ตอน เออตอนนี้เขายังไม่มา
อ่าเดี๋ยวรอก่อนแล้วกัน
เออเดี๋ยวเราทำไก่ทอดไปก่อน
อ่าเดี๋ยวเราทอดไก่รอ
ครับผมล้างเรียบร้อย
ล้างเลยอ่า ต่อไปเราก็จะเอาลง
ครับผมผสมแป้ง
เราก็หาภาชนะที่เราคิดว่ามันพอดีใส่พอดีแล้วเราก็จะผสมแป้งส่วนการผสมแป้งอ่ะเขาก็มีวิธีบอกอยู่นะ
ครับ ครับ
อ่ามีส่วนผสมมีอะไรบอกอยู่หลังหลังซองนะถ้าใครที่ไม่เป็นนะอ่าส่วนอัตราส่วนง่ายๆเลยก็ไก่ร้อยกรัม
อ่า อ่า
อ่าแป้งหกสิบกรัมแล้วก็น้ำเย็นจัดร้อยสิบมิลลิลิตรอ่าก็ง่ายๆไม่มีอะไรมากมายถ้าทำเยอะก็เพิ่มจำนวนไป
อ่า แล้วก็แบ่งแป้งแห้งไว้ด้วยนะ
อ่าใช่เดี๋ยวเราไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวค่อยไอ้นั่นอีกทีนึง
ไว้ไซส์หนึ่งพันกรัมนะเพื่อนๆ
อ่าเนี่ย
ทำได้เยอะอุ้ยหูกลิ่นเครื่องเทศแบบ
มีที่ฉีกนะเพื่อนแต่ แหม
แล้วแล้วแต่ชอบเลยนะ
อ่านี่ผมก็ใส่แป้งไปประมาณประมาณ เฮ้ยลูกมือขอน้ำหน่อยดิน้ำเย็นจัด
อุ้ยกี่โมงแล้วอ่ะ ยังไม่ยังไม่เย็นเลยอ่ะ
กัน ไม่เย็นที่อะไรนี่สามโมงกว่าแล้ว
เอาสามโมงเย็น
เออ อ๋อ
เอา
ตรงกลางแบบนี้แหละ
ใช่แล้วเดี๋ยวเราไปคลุกแป้งแห้ง
คุกอะไรมึงเนี่ยกูตำหน้าเลยไอ้สัตว์
เออผสมผสมเออ
เขาเขา
เออ
เออผสม นี่เพื่อนๆก็ผสมก็ใส่น้ำไปเนี่ยให้มันให้มันเป็นแบบเนี้ยเพื่อน
ครับ
เดี๋ยวผมจะไปชุบแป้งอีกทีหนึ่งไม่ต้องหมักอะไรเลยนะเพื่อน
ครับอ่า
เขาหมักมาอยู่แล้ว
แค่ผสมแป้งนี่ก็แบบหอมกลิ่นเครื่องเทศเลยนะ
อ่าใช่ เครื่องเทศเขาเป็นแป้งแบบเราไม่ต้องหมักอะไรเอาแบบนี้ดีกว่าเขามีหลายรสด้วยหอมกลิ่นเครื่องเทศเหมือนยกร้านดังมาไว้ที่บ้านเลยครับเพื่อนๆดูดิ
ครับ นี่ไง
หืมกลิ่นหอม
เดี๋ยวเราตั้งไฟไว้รอก่อนไหม
อ่าใช่
นี่แล้วเราก็ ทำแป้งแห้งไว้นะ
อ่าอ่าเราเอาแค่นี้ก่อน
ฉีกแรงไปหน่อย
ฉีกแรงไปหน่อยเพื่อนก็ค่อยๆฉีกนะเขามีที่ฉีกให้เนี่ย
อ่า ครับ
น้ำมันก็ ร้อนได้ที่แล้วเพื่อน
ครับ
เอาลงมาแบบนี้เนี่ย เนี่ย ทำแบบนี้ เห็นไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ เนี่ยทำอย่างนี้
สลัดสลัดหน่อยนะ
ทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้มันจะเห็นนะมันจะขึ้นเป็นเกล็ดเห็นนะ
ครับ
เห็นนะ นี่แล้วก็ ใส่ลงไปอย่างนี้
แต่ต้องใช้น้ำมันท่วมๆนะเพื่อนๆ
อ่า ต้องไปกลางตลอดเลยนะเพื่อนถ้าเราไม่มีเครื่องวัดอะ ไปกลางไปเลยเราค่อยหยิบลงมาใส่แล้วเราค่อยแบบว่าไอ้นี่ไปเรื่อยๆเพื่อน
ครับ
เห็นไหม
ไม่ต้องรีบ
อ่า แป้งเราพยายามไอ้มือเราพยายามอย่าให้ไปโดนแบบว่าน้ำหรืออะไร
อ่า
เนี่ย
สลัดสลัด
เนี่ยเห็นนะเนี่ยสลัดเหมือนแป้งไม่เกาะแต่เดี๋ยวเพื่อนคอยดูมันจะขึ้นเป็นเกล็ด
ครับ
แล้วใส่ไปอ่าประมาณนี้ไม่ต้องไปทำอะไรนะเพื่อนปล่อยไว้เลย เดี๋ยวถ้าไก่เราสุกอ่ะเดี๋ยวมันจะลอยขึ้นมา
อ่าเฮ้ย
มาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วแก้วตา
มาแล้ว ไอ้น้อง
ไม่ตื่น
ฮะ
ไม่ตื่น
โอ้กูนัดมึงบ่าย สามโมงมึงเพิ่งอาบน้ำอาบน้ำมาปะเนี่ย
อ่าไปดิ
เที่ยงด้วยไอ้เหี้ย
เออ เอาเอาเลย
อ่ะ
เดี๋ยววันนี้ให้ไตเป็นคนแจก
อะไรตรงนี้เหรอ
นู่นเด็กมารอมึงอยู่นะ
เด็กมารอแล้วเดี๋ยวพี่มีชุดให้น่ากินมาไตไก่ทอดเคนตักกี้นะเว้ย
ไหนนะ
เคนตักกี้
เคนตักกี้
เอออยู่ประเทศอะไรนะ
จีน
จีน
เมืองไทยหลำ
ไอ้หลำ
เคนตักกี้เนี่ยนะจีนถ้าเพื่อนๆอยากให้เป็นเป็ดกว่านี้ก็ชุบน้ำอีกก็ได้แล้วก็
อ่า
ผสมแป้งอีกเอ้ยไตเสื้อ
ฮะ ไหน
เนี่ย
ไหนอะ
เนี่ย
เสื้อ
เสื้อมึงเนี่ย
ง่ายไหมเพื่อน
ง่าย
แค่ใช้เนี่ยแป้งครัววังทิพย์
ครับ
นี่รสเคนตักกี้แล้วเขาก็มีหลากหลายรส
แง่ ได้
แป้งก็ไม่ใช่ว่ามีแค่แป้งทอดไก่นะ
อ่า
เราจะไปทอดอะไรก็ได้
หอยทอดก็มี
แป้งหอยทอด
แป้งกล้วยทอด
แป้งกล้วยทอดผลไม้ทอดอะไรพวกนี้มีหมดครับเพื่อนที่ครัววังทิพย์
ครับ ครับผม
นี่มียันผง
นี่
ไม่ได้หรอแม่ผงชีสบาร์บีก้าบาร์บีคิววิงแซ่บ ชอบอะไรก็ผสมอันนั้น นี่ก็เริ่มแบบว่าสีเริ่มสวยแล้วนะ
เฮ้ย เฮ้ย
ไปไปแต่งตัว
แต่งตัวก่อนเพื่อน
คุ้นเคยปะ
ชำนาญอ่ะจนแบบบอกสั่งอ่ะว่าเอาไว้ตรงนู้นไว้ตรงนี้
อ๋อ
เปิดเป็นปะเนี่ยให้กูเปิดให้ปะแย่งชุดแดงด้วย
อ่าชุดแดง
แดงด้วย
เออ
รู้ยังเป็นตัวอะไรเนี่ย
อ่ะอ่ะ เว้นเว้นเว้นตรงกลางไว้นะพี่เด
อะไรนะ
ไม่ชินนะ
ไม่ชินเหรอ
ไม่ได้เจอเป็นปีนะ
จริงป่ะ
จริงเหรอ
เออ
เขินปะเนี่ย เขินๆอยู่นะ
ปีเลยอ่ะ
ถ้าไม่มีมึงก็เป็นกูอ่ะดีนะมึงมาแล้ว
พี่ไม่ให้แขนถึงแค่ตรงนี้เลย
โอ้ยนี่ไก่จะได้แล้วไต
ดูสีเหลืองอลาม
ครับ
เออก็จะได้แล้วนะ
อ๋อไก่
สีจะได้มันจะเสร็จแล้วเนี่ย
ซึมแล้วซึมแล้ว
โอ้งานงานเหมาเนี่ยโคตรไวเลย
ครัววังทิพย์ครัววังทิพย์
อุ้ย
ที่ว่าเรามีนะที่เราเคยเข้าใช่ไหมที่เคยเข้าปะ
อ่า
อ่าใช่
ที่ว่าผมใช้วันนั้นเข้าเลย
อ่า
โอ้
โอ้โหของดี
เป็นไง
ก็
สุดยอด
เป็นผู้สนับสนุนหลักเรานะอันเนี้ย
เหมือนเหมือน อ๋อวันนั้นเราไลฟ์สดไง
อ่า
เราไลฟ์สดไงวันนั้นเราไลฟ์สดใช้ไง
อ๋อแล้วก็ทำเอาแป้งครัววังทิพย์มาทำกับข้าวกินกันนะ
ทอดไก่ เออ ใช่ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับผม
เออขอบคุณไอติ๊บ
ขอบคุณกูเหรอ
ขอบแม่งขอบหน้าแม่ง
ไอ้เหี้ย
ไม่ต้องกลัวไหม้เพื่อนทอดอ่ะ กลับมา
อ่าได้แล้ว
ได้แล้วนี่สีเหลืองกำลังสวยกำลังดีเลย
ครับ
ก็ขึ้นเลย
ใช่สีกำลังดีเลยนี่ใช่
อ๋อสีไก่
สีตัวไตเนี่ย แดงกำลังดีเลย
นี่โอ้ย หมูดูเสียงดิยังกรอบอ่ะแล้วก็ทอดต่อนะ
อ่านี่ก็เหมือนเดิม
ครับ
ทำเหมือนเดิมแต่พอเรายิ่งเริ่มทำไปแล้วเราก็ยิ่งยิ่งคล่อง
หาซื้อชุดให้ผมก็ได้ นะครับครัว
ชุดไม่กี่ร้อยชุดไม่
แพง
ฮะ
กี่ร้อยฮะ
แพง
แพงใส
เช่าเอาไม่ต้องซื้อ
ซื้อมาใส่ทีเดียว
เช่าเช่าเดี๋ยวนี้เขามีให้เช่าไงเท่าไหร่สองสามร้อย
เออ
ไซส์มึงหายากอีก
เออเฮีย
มีเอาซานตาคลอสเป็นไซส์ใหญ่อยู่แล้วไม่มีอยู่แล้ว
สายมือหายาก
มัน
ไม่มีไม่ถามผมนะผมผมเคยไปเช่าไม่ถาม
มันไซส์ เหรอ
เก็บงานหน่อยพี่เด
ผมเออทีนี้ถามผมก่อน
ไม่
เก็บงาน
มึงตื่นสายอะสิตอนแรกจะโทรหาแล้ว
ไม่บอกเมื่อวานนะล่วงหน้าเมื่อวานไปลาดพร้าวอะ
อ๋อ อ๋อเหรอ
เออมันร้านอยู่ลาดพร้าวมีร้านอยู่ลาดพร้าวผมเคยเช่าไง
มีป่ะลาดพร้าวมีเช่าชุดป่ะ มึงขับไปไกลอีก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวขับไปให้เลยเนี่ย
<laughs> เหรอ
เออไปทางผ่านอยู่แล้วแต่แค่ช่างมันเถอะผ่านมาแล้ว
อ๋อ อ๋อ
มันอยู่จุดนี้แล้ว
ผ่านลาดพร้าวมาแล้วเหรอ
ผ่านตรงนั้นมาแล้วผ่านตรงที่ไม่ต้องซื้อชุดละมันอยู่ทาสีละ
อ๋อ อ๋อ อ่าแล้วใส่ชุดเดี๋ยวมึงก็ต้องถอดต้องอะไรอีกนี่ไม่ต้องถอดนะอาบน้ำล้างจบ
อุ้ยยากกว่าถอดอีก
อ๋อเหรอ
เออ
รับรองว่าซิ่งวะ
รับรองว่าซิ่งแน่นอนทอดโคตรง่าย
นะ ครับ ยังไม่ได้ใส่รองเท้าเลย
ใช่เหรอมีรองเท้าด้วย
เอา
เอาเฮ้ยรองเท้าอ่ะ
มีรองเท้าด้วย
เดินตีนเปล่าได้ไงอ่ะ
เท้า
เฮ้ยรองเท้าบูทรองเท้าบูทมา
เออเออ
เออทำบุญทำบุญ
เฮ้ยรองเท้าบูทกระคอรองเท้าบูท
นี่เป็นไงโอ้โหรองเท้าขับไปป่ะน้อง
เอาไปครับเพื่อน
เนี่ย
ไม่ครับพอดีพอดี
ฮะ
ฮะ
พอดี
พอดีเลยเหรอ
ใส่เบอร์อะไรเนี่ยปกติ
เอ สี่ เอ็ด
อ๋อไอ้ติ๊บทาสีเอ็ดนะเว้ยอย่า
เฮ้ย
เออ
อย่าทา
เอาเป็น หัวแจ็คได้ปะ
หัวแจ็คได้หัวยิ้มได้ได้ได้
นี่เกือบหมด
ดีนะซื้อมาพอดีไซส์
เกือบไซส์ไซส์เกือบหมด
เออ เออ
การทอดก็ แปดถึงสิบนาทีนะเพื่อนก็
ครับไปกลาง
อ่านี่ ไฟกลางพอมันไอ้นี่ก็ ค่อนข้าง กลางไปค่อนข้างเบา
อันนี้เป็นเกล็ดสวยเลยนะ
อ่า
ครับ
เดี๋ยวเราก็ต้องไป
ทิ้งขนาดทิ้งไว้สักพักแล้วยังกรอบอยู่นะเมื่อกี้ลองชิมแล้วชิ้น
อ่า
เฮ้ยเป็นไรสีซึมเหรอ
อืมอืมซึม
สีเหรอ
ผมเนี่ย
จะหลับแล้ว
มาฝีมือ
มาแล้วซานตาคลอส
คอนเทนต์นี้เดี๋ยวไอ้ไต่จองยกให้ไต่ไปเลย
เออ
เออ
ครัววังทิพย์
เกี่ยวกับสีอ่ะ
เออ
คนเดียวคนเดียว
มึงทาอะไรก็ขึ้นอ่ะคนดูชอบเอาพี่เด
ฮะ
พี่เด
พี่เดด้วยดิ
พี่เดถอดเสื้อ
อะไรเกี่ยวอะไรกับพี่อ่ะ
มันต้องมีกวางด้วยใช่
มันเป็นเพื่อนเกลอกัน
ไม่ไม่เพื่อนไม่เพื่อน
ไม่เกี่ยวพี่พี่เหมือนกวางสุดแล้ว
เฮ้ยเอาไม่เอาไม่เหงาเหรอ
ฮะ ไม่เหงานอน
เอาไม่เหงาเหรอเอาโอ้ยคิดว่าเหงาวะเนี่ย
เอ๊ะมันยังซึมอยู่เลย
ไม่เหงาไม่เหงาไม่ดีดีดี
กูกูหากวางให้แล้วเพื่อน
ไม่เหงาไม่เหงาเว้ยไม่เหงาเว้ย
อ๋อเฮ้กล้องซื้อไอ้ที่คาดมาอย่างเดียวไม่ต้องทา
เฮ้ยอันนี้มันสิงโต ไม่ใช่กวาง
ฮะ
กวางกวาง
สิงโต
เดี๋ยวเดี๋ยวมีชุดกวาง
อ๋อโอเค
เรื่องสีขอให้บอกครับ
ครับผม
ใช่เจอผมแน่
เดี๋ยวของพี่เดย์ของงานละเอียดเลยนะ
ใช่ได้เลยนี่ reference มาแล้ว
แน่
เป็นไง
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ฮะ
เอาเราลองเทสก่อนจะไปแจก
ฮะลอง ใช่
ยังไม่ได้ยังไม่ได้คลุกผงชีสนะ
โอ้ยนี่ก็อร่อยแล้ว
แน่หอมหอมหอมกลิ่นเครื่องเทศป่ะ
ใช่
กรอบพอดีเลยอะ
อันนี้น่ะแค่แป้งนะ
แก่แล้ว
กวางแก่ๆก็มี
เออ ขนกลางโอ้ยเขาไม่ต้องเลย ขนกวางมันจะมีขนกวางกลางอกอย่างเงี้ย
หาย ผลกวางแล้วเนี่ยโอ้โหปาดไปทีเดียว
เออ
มันน่าภูมิใจตรงไหน
ใช่ อุ้ยไอ้เหี้ยสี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 กระป๋องกับสีตัวไม่ต่างกันเลยวะไอ้เหี้ยกูทาไปยังเนี่ย
ทาแล้วเหรอ ทาแล้วเหรอ
กูทาไปยังเนี่ย
นะ
แหม
สูตรนี้ก็เข้าท่าเหมือนกันนะ เพื่อนลองไปทำนะ
ง่ายๆเลยเนี่ย
พอเรายาวขึ้นเราเร่งไฟเลย
ครับ
เร่งไฟนะ แป๊บหนึ่ง
ไม่มีอมน้ำมันนะเพื่อนๆบอกเลยกรอบด้วย
ถ้าไม่ใช่มึงคนเดียวหรอกวะที่ทอดเก่งไงไอ้ไต
เอ๊
อ่าเห็นเฮ้ยกูก็ทอดเก่งเหมือนกันแหละ
เดี๋ยวไปไหน
เฮ้ยอะไร
มันนี่
อะไร กวางมีตัวเดียว
กวางสองตัว
ตัวเดียว
เคยเห็นกวางตัวเดียว
ตัวเดียว
มันนี่ถอดเสื้อดีๆถอดเสื้อ
ตัวเดียว
เดี๋ยวมันแตกเลยไม่ต้องห่วงหรอก
เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยได้อยู่ นี่เลี้ยงมาเองกับมือเลยป่ะกวางตัวนี้
โอ้ยสอนมาเองกับมือ
เชื่องป่ะ
เชื่องสิตัวเนี้ยตัวนี้ลูกรักเลยนะตัวเนี้ย
ได้เหรอกวางหนุ่มนะ
กวางหนุ่มกวางหนุ่ม
จบแล้ว
อ๋อมีกวางตัวเมียมาบ่ายไต
เฮ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เฮ้ยเอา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 
เอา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 เฮ้ยซานตาคลอสมันมีนี่ด้วยมัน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 มีอะไรนะ
เฮ้ยเออ เออ
มันมีคนนำทาง
ใช่
ฮะ
คนนำทางตัวสูงสูงอ่ะสูงสูงใส่แว่นมันมี
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
จำได้จำได้มันมีมันมี
เออ
มันมีอยู่ภาคภาคสามมั้ง
ใช่แล้วมันกินอ่ะมันกินอ่ะกินอ่ะ
เออตัวสูงสูงอ่ะสูงสูงอ่ะสูงสูงเลยมันสูงสูงเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
มันต้องทาข้างใน
พ่อ
ต้องเอาด้วย
ไอ้เหี้ย
ลอยทุกป่องทุกป่องเลย
เรียบร้อยแล้วนะ
พอสุกแล้วก็จะลอยไปนี้เราก็เร่งไฟแล้วเราก็
ขึ้น แล้วต่อไปเราก็เอามาเขย่าผงชีส
อ่านี่เดี๋ยวเราเขย่าในหม้อเลย
ครับ
ช็อกโกแลตโอ้โห ทาเป็นกวางไม่บอกช็อกโกแลต
โอ้โหจบแล้ว
ซานตาคลอสเถื่อน ซานตาคลอสเซิร์ฟเถื่อน
อันนี้มันไอ้นี่ซานตาคลอสจีนเลย
ชีสนี่
เดี๋ยวลองลองลองทีละหน่อยหน่อย
เขย่าได้เยอะนะเพื่อนขนาดหนึ่งร้อยกรัม
ที่ฉีกก็ง่ายๆแบบนี้เลย นี่ปื๊ดนี่
ก็อยู่ตรงนี้แหละ
นี่ดูสี
นี่โอ้โห ใส่ไปเลย แล้วแต่ชอบ
อ่าลองประมาณนี้
อ่าแล้วก็เขย่า นี่
เบอร์นี้ต้องมีสี
เฮ้ย
เล่นไปแล้ว
อุ้ยหอมเลยอ่ะ นี่แค่นี้เลย
นี่ ดูเลยเห็นแล้วดูผงชีสเกาะ
นี่เป็นไง
อ่านี่ดูความแตกต่างกับ ใส่ผงชีสก็ไม่ใส่ผงชีส
ครับ พี่ก้องลองชิมมันหนึ่งเลยใส่ผงชีส
อันใส่ผงชีสเดี๋ยวลองชิมดู
นะ
อืม ดีมึงลองกัด โอ้ยเหี้ยกัดเยอะจังอ่ะ
อือหือ อร่อย
เป็นแบบว่าชีสเลยอ่ะ
ได้
เออชอบแน่
อืมใส่เยอะกว่านี้หน่อย
อืม
ใส่เยอะเลยอร่อย โอ้เพื่อนๆ
อย่าทำเข้าตานะเว้ยของตา
โอ้นี่
ซองเนี่ยมันเขย่าได้ถึงหนึ่งกิโลกรัมเลยนะเพื่อน
ครับผม
ไก่หนึ่งโลชีสหนึ่งซอง
ครับ
แต่ที่ผมทำเนี่ยสามโลเลยนะ
เออ
ซองเดียวเนี่ย
ยังเอาอยู่อ่ะยังอร่อย
เอา ครับยังรสชาติก็ยังแบบว่าแน่น
ครับผม
รสชาติครบเครื่องอ่ะบอกให้นี่ครับผมรสชีส
อ่า
อ่า
แล้วก็ใส่กับนี่ทอดกับแป้งเคนตักกี้นะ
เคนตักกี้หรือแป้งครัวบางทีเขามีหลายแบบ
ครับ
อ่าก็ลองไปดูกันนะครับ
ครับ
เลือกซื้อเลือกหากันได้
อ่า
รับรองว่าซิ่งไก่ทอดเคนตักกี้ สูตรผู้พันมาเองครับผม
เออ
ขวาหน่อยขวาหน่อยเอียงอ่ะเอียงอ่ะเอียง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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอียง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 ไม่ตรงไม่ตรง
ฝรั่งไม่ใช่เหรอ
ไม่ตรง
ซานตาคลอสอ่ะ
ไม่ตรงไม่ตรงไม่ตรง
กูเยอะแล้วเนี่ยกูสี่สิบกว่า
ไปกวาง
ไปเลยไปกวางลุย
มา เออไป
เลี้ยวดิเออเลี้ยวเลี้ยวเออ
เออ
แล้วก็ทน
ค่อยๆไปเออค่อยๆไปเออแลแล
ไปเดี๋ยวคุมข้างหลังให้ไป
เออ
อ่า อ่านี่จอดตรงกลางเลยเด็กๆเต็มเลย
เออ
จอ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 
อ่า เออ อ่ามาเด็กๆครับ
เร็วเร็วเร็วหนูมาเอาเร็ว
มึงไม่ได้ที่ว่าซานตาคลอสเถื่อนอ่ะมึงใช่ปะเนี่ย อ่าลองชิมดูลองชิมดูลองชิมดู
เออ
อ่าลอง
ไปไปเข็นเข็นวนรอบนึงก่อนเข็นเข็นเข็นวนเดี๋ยวไม่เหมือนซานตาคลอส
อ่ะ
เดี๋ยวไม่เหมือนซานตาคลอส
โอ้ยแค่นี้ก็เหมือนแล้ว
อ่าแจ๊คแจกเด็กน้อยแจกน้องหน่อยเนี่ยฝั่งนี้ นี่ตัวเล็กนี่ตัวเล็กอ่ะตัวเล็ก
ตัวเล็กตัวเล็ก
อ่าตัวเล็กได้อ่า
เอาไปแบ่งกันกินนะ
อ่าไปแบ่งกัน
เอาแบ่งกันนะเอาโปเต้เอา
อ่ารับเร็ว
ใครใครใครบอกว่าซานตาคลอสเถื่อนไม่ต้องกิน
เฮ้ย
เออ
เอออ่าอ่ารับเร็วลูก
เอออันนี้เหมือนอะไรนี้เหมือนอะไร เหมือนอะไร มา
เหมือนบอกน้องบอกเหมือนควายเลย
กวาง
อ๋อ
เอาวนกันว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 น
วนก่อนเออเดี๋ยวไม่เหมือนซานตาคลอส
เอออย่าไม่เหมือนไอ้เหี้ยแต่งมาแล้วทาแล้ว
เออ
ลากเลยลากเลยเดี๋ยวพี่วนไอ้นี่ให้
ไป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  ไปไปวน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 ทำไมดูเหมือนหนักกันนะไปเร็ว เออ
กวางขยับ
วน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 
เอามีคนว่า
ไป
หาบ้าน
อ้าวมาแล้วเร็วลูก
ใครยังไม่ได้ใครไม่ได้
อ่าใครยังไม่ได้มาลูก
เออ
เอ้ย
เออ
พูดดี
ไหนลองลองลองชิมลองชิมไหนลองชิม
อร่อยมากเลยครับ
อร่อยไหมครับ เอ๊ ไหนไหนลองชิมลองชิม
เอาเอาเอามากินเอามาชิมหน่อยมาชิมหน่อย
นี่
อร่อยมากเลยครับ
เอ๊
อยากวางอยากกินมั่งอ่ะ
อร่อยไหม
ไหนไหนลองกินดิ
ลองกินให้ดูหน่อยคำใหญ่
อ่าโหกินจะหมดแล้วลาเต้ อร่อยไหมครับ เออ
ไอ้หนูใครใครพอว่างไหมล้างสีให้ด้วย
เออ
พาช่วยล้างสีหน่อย
เฮ้ยเสร็จแล้วไต่แจกหมดยังนี่อ่า
เชฟเหมือนคนที่เต้นบน
ใครยังไม่ได้อีก
เออ
เด็กวิ่งหนี
เฮ้ยจะตะคออะไรให้เด็กกลัวเนี่ย
เด็กวิ่งหนีไม่ต้องกลัว
เฮ้ยไปแล้วเฮ้ยไปแล้ว
รถรถ
รถรถรถ
กลัว โอ้ซานตาคลอส
ซานตาคลอสเถื่อน
เนี่ยหนูคนนี้ไม่กลัวเลย ใช่ไหม
ก็หันหน้ามาหน่อย
อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหมครับ
อันนี้ใครรู้จักไหมเอาฝ่ายแล้ว
จับมือจับมือ
พูดหน่อย
ว้าย
ไม่เอาเลยอะ
เป็นไงมีความสุขบ้าได้แจกของของเด็ก
ก็ มีความสุขอะ
ๆอ่าเห็นว่าเด็กชอบ
เด็กชอบเด็กชอบ
มีวิ่งหนีไปสองสามคนนะ
สามคน น้องไปหนึ่ง
นี่
ก็ขอบคุณครัววังทิพย์ด้วยครับผมอ่าเราก็ทำไก่ทอดเคนตักกี้
ครับ
อ่าคลุกผงชีสก็ไปแจกเด็กๆเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ไปหาซื้อกันได้นะครับแป้งทอดกรอบรสเคนตักกี้ตาครัววังทิพย์กรอบอร่อยไม่ต้องปรุงเพิ่มแป้ง หนึ่งพัน กรัมทอดไก่ได้ถึงสามกิโลกรัมและนี่เลยผงเขย่าผงปรุงรสรสชีสขนาดหนึ่งร้อยกรัมมีทั้งหมดสี่รสชาติหอมอร่อยกลมกล่อมสามารถหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปร้านค้าออนไลน์หรือ TikTok Shop ขอบคุณครัววังทิพย์ด้วยครับผมที่ทำให้เด็กๆหมู่บ้านเรามีความสุข
เน่ เน่ไต่ไต่ก็มีความสุข
อ่าและ และให้ให้ ไอ้ไตไอ้ติ๊บ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเรียกชื่อซานตาคลอสซานตาคลอส
ไอ้เดมี ให้ซานตาคลอสแล้วก็กวางของเรา
กวางเรนเดียร์
มีความสุขเดี๋ยวจบคลิปนี้เราก็จะไปทำกวางผัดกวาง
เออ อาหารป่า
แต่งตัวยังไงวะซานตาคลอสอะไรวะเด็กวิ่งหนี
เออ
ซานตาคลอสเถื่อน
นี่ แป้งเหลือเต็มเลยเดี๋ยวคืนนี้หาอะไรทอดกินกัน
อ่า อ่าเดี๋ยวน้ำมันก็มีอะไรก็มีนี่นี่ไงเดี๋ยวเราก็จะทำนี่แหละกินกันวันนี้
อ่า ครับผม
เดี๋ยวเราจะไปซื้อไก่อีก
อ่าเอามาทำกินกันเองมั่ง
อ่าเพราะมัน พวกนี้ยังไม่ได้กินเลยมันอร่อยมาก
ใช่เด็กกินกันหมดแล้วนะ
มัน เด็กเด็กชอบไง
ปาปริก้า
ใช่แต่เด็กไม่ชอบไต่
อ่า อ่าแต่เด็กเด็กไม่ชอบซานตาคลอส
อืม ร้องไห้ไปคน
เด็กบอกสงสารสงสารกวางจังเลย ซานตาคลอสร้อยโลเขาบอก เอาโอเคก็ขอบคุณมากนะครับก็ฝากเพื่อนๆติดตามพวกเราด้วยนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆด้วยครับไว้เจอกันใหม่ใน
ครับ ครับ
อี พี หน้าครับผมสวัสดีคร
ครับครัับ
บ
อันนี้ เอ ไอ ปะเนี่ย เอ ไอ ปะเนี่ย
เฮ้ยของจริง
ฮะ
คนจริงคนจริง
เฮ้ยเหมือนเอไอ เลย
เฮ้ย
เหมือน เอ ไอ เจนภาพแล้วไม่ไม่เรียบร้อย
เฮ้ยเสียงดังมาเนี่ย
ก้องทรงเอรับรองว่าซิ่งเครื่องเครื่องกระเบื้องแตกผัดก็ซิ่งต้มก็ซิ่งย่างก็ซิ่งครัวสั่นสะเทือนเสียงหาดังติงกิงยาสิงหาดังติงกิงยาสิงหาดังติงกิงครบฟัดสิงเสียงหาดังติงยาพี่ก้องไม่หยุด